ค่ะก็ยินดีต้อนรับสู่คริสตจักรใจผูกพันนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มรายการในภาคบ่ายวันนี้นะคะ เราขอเชิญป้าปิงในการนำพวกเราอธิษฐานเปิดการนมัสการค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอให้เราร่วมใจอธิษฐานก่อนที่จะเข้าสู่นมัสการเนาะ พระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินพระองค์ผู้เป็นเจ้าของในสรรพสิ่งทั้งปวงและพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระเจ้าที่รักขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้การนมัสการพระองค์ในวันนี้ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงตรวจสอบชีวิตและจิตวิญญาณของพวกเราแต่ละคน ขอให้ทุกสิ่งที่เราได้ยินและได้ฟังนั้น จะให้เกิดดอกออกผลมากมายในชีวิตของเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดชันสูตรจิตวิญญาณของพวกเราแต่ละคนด้วย และขอพระองค์ทรงนำพาสำหรับผู้ที่จะนำนมัสการในบ่ายนี้ ทั้งทีมนมัสการและผู้นำและผู้ที่แบ่งปันพระคำของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพาพี่น้องอีกหลายๆคนที่กำลังเดินทางมานั้น ให้เขาสามารถมาทันในเวลาของพระองค์ด้วย ขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพรสำหรับการงานทุกอย่างที่เราจะกระทำในวันนี้ ให้เป็นที่ถวายเกียรติสูงสุดแด่พระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะร้องเพลงนมัสการกัน เดี๋ยวเราจะมาอ่านพระธรรมอ่านสลับกันนะคะ วันนี้พระธรรมอ่านสลับอยู่ในอยู่ในพระธรรมหลายตอนมากนะคะ มีมีในโรม เทสโลนิกา โครินธ์ โคโลสี เอเฟซัส ฟิลิปปี เทสโลนิกานะคะ ก็เดี๋ยวค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านไปด้วยกันนะคะ โดยที่เดี๋ยวผู้หญิงจะอ่านสลับกับผู้ชายนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวให้สุภาพบุรุษเริ่มก่อนละกันค่ะ
ประการแรก ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์ เหตุด้วยท่านทั้งหลาย เพราะว่าความเชื่อของพวกท่านเลื่องลือไปทั่วโลก
ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เราต้องขอบพระคุณพระเจ้า เพราะท่านทั้งหลายอยู่เสมอ และเป็นการสมควร เพราะความเชื่อของท่านก็จำเริญยิ่งขึ้น และความรักของท่านทุกคนที่มีต่อกันทวีมากมากด้วย
จงขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นท่านเป็นทาสของบาป แต่บัดนี้ท่านมีใจเชื่อฟังหลักคำสอนนั้น ซึ่งทรงให้ครอบครองท่าน
ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราเสมอมาโดยพระคริสต์ด้วยความมีชัยและทรงโปรดประทานกลิ่นหอมแห่งความรู้ของพระองค์ให้ปรากฏด้วยตัวเราทุกแห่ง
จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์และมั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้วและจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ
จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะของประทานซึ่งพระองค์ทรงประทานนั้นที่เหลือจะพรรณนาได้
จงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้นจงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญด้วยใจโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า
ทั้งอย่าพูดหยาบคายพูดเล่นไม่เป็นเรื่องและพูดตลกหยาบโลนเกเรซึ่งเป็นการไม่สมควรแต่ให้ขอบพระคุณดีกว่า
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ
ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องท่านทั้งหลายเสมอเพราะพระคุณของพระเจ้าซึ่งทรงประทานแก่ท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์
จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย
ค่ะ พี่น้องคะวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งเนาะที่เป็นวันน่าชื่นชมยินดีจริงๆเมื่อวานเชื่อว่าหลายๆคนก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานเฉลิมฉลองงานแต่งงานซึ่งเป็นงานที่น่าชื่นชมยินดีนะคะอยากให้พี่น้องเอ่อถ้าถ้าใครไหวนะคะสามารถลุกขึ้นมาได้นะคะ เราจะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพี่น้องคะฮาเลลูยาไหนพูดฮาเลลูยาสิฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า โอเคให้เราลุกขึ้นดีไหมคะแล้วก็ร้องเพลงนี้ด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพลงนี้เนี่ยบอกเลยว่าร้องไม่ยากเพราะว่าเราร้องแค่คำว่าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เป็นเพลงที่เด็กๆนะคะเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินผ่านมาบ้างร้องเพลงนี้ด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลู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 ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาอีกรอบหนึ่งฮาเลลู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 ยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรฮาเลลูยาอีกรอบหนึ่งฮาเลลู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 ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลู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 ยาสร รเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เอ๊พี่น้องทุกคนร้องได้แล้วเนาะเห็นทุกคนร้องกันได้หมดเลยมาเราจะเพิ่ม advance ขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะคะก็อืมยังไงดี ตอนนี้ผู้ชาย น้อยกว่าผู้หญิงค่อนข้างมากแล้วหรือว่าเราจะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีอ่ะเอางี้นะคะพี่น้องเราจะให้ฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวตัว แบบให้พี่พลอยกับ พี่เก่งช่วยฝั่งนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวตัวหนูกับคอรัสข้างหลังอีก สองสาม คนจะช่วยร้องฝั่งนี้โอเคอ่ะฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้คือเราจะร้อง ว่าฮาเลลูฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าก่อน อ่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะร้องสรรเสริญพระเจ้าไอ้ที่มันเป็นฮุกอะค่ะเราก็จะร้องแบบเรียงกันเลยฮาเลลูฮาเลลูสรรเสริญพระเจ้าใช่ไหมแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาส่วนอีกฝั่งนึงขณะที่เขาร้องฮาเลลูฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะร้องสรรเสริญพระเจ้า อ่ะเข้าใจไหมคะเหมือนเราร้องเราร้องฮุกก่อนแล้วค่อยร้องท่อน verse อ่ะ งงไม่งงงงไม่งงอ่ะ อ่ะไม่งงงงไม่งงงั้นเรามาลองกันดีกว่าอ่ะลองรอบแรกอ่ะช้าหน่อยก็ได้เอาแบบอ่ะอย่าลืมท่อนนี้ขึ้นฮาเลลูก่อนส่วนเราฝั่งนี้นะคะสรรเสริญพระเจ้าขึ้นก่อนโอเค ฮาเลลู ฮาเลลูฮาเลลูฮาเลลู ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญอ่ะสลับกันสลับกันอันนี้ร้องสรรเสริญพระเจ้านี่ฮาเลลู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 ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ฮาเลลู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 ยาสรรเสริญพระเจ้า โอเคเลิศโอเคทุกคนร้องได้แล้วเนาะงั้นเรามาลองจังหวะปกติกันโอเคอย่าลืมนะคะฝั่งนี้ร้องฮาเลลูใช่ไหมฝั่งนี้ร้องฮาเลลูก่อนฝั่งนี้สรรเสริญพระเจ้าก่อนเสร็จแล้วสลับกันแล้วเสร็จแล้ว เราจะร้องรอบสุดท้ายด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าพร้อมกันทั้งห้องดีไหมคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอ้าวร้องกันเลย สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสลับกันฮาเลลู ฮาเลลูฮาเลลูฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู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 ยาสรรเสริญ สรรเสริญพระเจ้าพร้อมกัน สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าอีกรอบหนึ่งสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เย้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะก็อยากให้เราได้มีโอกาสได้ร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะจริงๆเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่เราร้องมาตั้งแต่เด็กๆเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยฟังที่บอกว่าขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ประทานสิ่งที่ดีในชีวิตเราพระองค์ทรงเอาพระทัยใส่ในทุกย่างก้าวเดิน ให้เราร้องเพลงด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณเจ้าเพราะพระได้ประทานสิ่งที่ดีในชีวิตเรา พระทรงเอาพระทัยใส่ทุกย่างก้าวเดินและทรงยืนอยู่เคียงข้างเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเลี้ยง คุณพระเจ้าเพราะพระทรงเลี้ยงดูและทรงเป็นสันติสุขในใจ แม้เมื่อมองดูธรรมชาติรอบรอบข้างเราก็ได้เห็นความรักของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ประทานพระบุตราคือพระเยซู
พระเจ้า
พระได้ประทานพระบุตราคือองค์พระเยซู ผู้ได้ไว้พระชนเรารอดพ้นความตายได้มีชีวิตนิรันดร์ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ ฮาเลลูยาพระเจ้าทรงให้สิ่งดีแก่เราทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์คำว่าตามน้ำพระทัยของพระองค์เนี่ยมันน่าสนใจมากเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามใจเราเนาะ อยากให้เราได้มีโอกาสร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าในชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปบางทีพระเจ้าอาจจะให้สิ่งดีในน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ไม่ใช่สิ่งดีในพระทัยของเรา ในพระทัยในใจของเราอ่ะบางทีเส้นทางเดินชีวิตของเราอาจจะโรยด้วยกลีบ โรยกุหลาบหรือบางทีมันอาจจะมีเสี้ยนหนามในชีวิตแต่อยากให้เราเป็นเหมือนกับโยบจำได้ไหมคะที่โยบบอกว่าให้เราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามให้เราสรรเสริญพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าให้เราสาธุการพระเจ้าด้วยกันในเพลงนี้ สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามเมื่อพระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนามสาธุการพระนามแม้ฉันต้องหลงในพื้นดินอ้างว้างพระนามเมื่อฉันลงแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนามทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันสรรเสริญทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคลืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระ
สาธุการพระนามแม้ต้องเดินบนเส้นทางที่ล้อมด้วยเสี้ยนหนาม
การพระนามบนเส้นทางเดิน
ถึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามเราก็ยังสาธุการพระนาม
สาธุการพระนาม
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริ
ญ
แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญ
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
ทรงให้และทรงรับ
และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ส่วนฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป
ทรงให้และทรงรับไป
ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ส่วนฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
อีกครั้งด้วยกันสาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน สาธุการพระนาม ก็ตอนนี้ที่ประชุมท่านใดที่อยากจะนั่งก็สามารถนั่งได้นะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้เรา เราขอบคุณพระเจ้าที่บางทีทุกอย่างมันในชีวิตของเรามันเป็นเหมือนปรารถนา มันเป็นเหมือนชีวิตที่มีความสุขและเต็มไปด้วยดอกกุหลาบ แต่ในทางเดียวกันเราขอบคุณพระเจ้า เวลาที่พระเจ้าใส่ในสิ่งที่มันเป็นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ นอกจากนี้เนี่ย บางทีเราอาจจะ มองแต่สิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตเราในในแง่ของพระพรหรือว่าสิ่งที่เราได้รับ แต่บางทีเราอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่าเรามันมีอีกตั้งหลายเหตุผลมีอีกตั้งหลายเหตุผลที่เราควรจะสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ มีพระคุณ เป็นพระเจ้าที่ทรงพระกรุณา พระเจ้ายังทรงส่งพระเยซู พระบุตรของพระองค์ มาตายเพื่อไถ่ชีวิตของเรา ทั้งๆที่สิ่งนี้เนี่ยเราไม่สมควรที่จะได้รับ เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพระกรุณา เพราะความรักของพระองค์ความชอบธรรมของพระองค์ พระองค์จึงทรงทำให้เราได้กลับมาคืนดีกับพระองค์ พระเมตตาของพระองค์ทรงทำให้เราค่อยๆเหมือนพระองค์ และพระเจ้าทรงรักเรามากมาย เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีพระคุณไม่สิ้นสุด ความงดงามของพระองค์ไม่เคยลบเลือนไป และพระเมตตาของพระองค์ก็ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาล อยากให้เราได้มีโอกาสใคร่ครวญในความดีและพระคุณและพระกรุณาของพระองค์ในเพลงนี้ด้วยกัน พระองค์ดี
พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นั้นข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระ องค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระ องค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์
ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งพระกรุณาของพระองค์ทรงนำเราสำนึกบาป
พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นั้นข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย
ในทุกๆวันข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง
ทุกวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลดเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์
จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ ผู้ทรงอภัยความชั่วทั้งสิ้นของเจ้า ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของเจ้า ผู้ทรงไถ่ชีวิตของเจ้ามาจากหลุมมรณะ ผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้เจ้า ผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของเจ้า วัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี พระยาเวห์ทรงกระทำการชอบธรรมและการยุติธรรมแก่ทุกคนที่ถูกบีบบังคับ พระองค์ทรงสำแดงพระมรรคาของพระองค์แก่โมเสส กิจการของพระองค์แก่คนอิสราเอล พระยาเวห์ทรงพระกรุณาและมีพระคุณ กริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง พระองค์จะไม่ทรงตำหนิเสมอ หรือทรงเก็บความกริ้วไว้เป็นนิจ พระองค์ไม่ได้ทรงทำแก่เราตามบาปของเรา และไม่ได้ทรงตอบสนองเราตามความชั่วของเรา เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้น อยากให้เราได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญในพระธรรมนี้ อยากให้เราได้ใคร่ครวญถึงพระคุณของพระองค์ พระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้น ที่ทรงอภัยความบาปของเรา ที่ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของเรา จริงๆแล้วบาปที่เราทำนั้นเราไม่สมควรจะได้รับ พระเมตตาไม่สมควรจะได้รับการอภัยเลย แต่ว่าพระองค์ไม่ได้ทำแก่เราตามบาปของเรา พระองค์ไม่ได้ทำแก่เราตามความชั่วของเรา แต่พระองค์เปี่ยมด้วยความรัก และพระองค์ทรงโปรดการละเมิดของเรา อยากให้เราได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญในพระคุณของพระเจ้าในบทเพลงนี้ด้วยกัน จิตใจข้าถวายสาธุการแด่พระเจ้า
จิตใจข้า ถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน
ทรงอภัยเสมอ ทรงช่วยให้พ้นบาป
เสมอ ทรงช่วยให้พ้นบาป รักษา โรคร้ายให้หายสิ้นไป
จิตใจข้าถวายสาธุการแด่พระเจ้า
ถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน ทรงสำแดงความรักกรุณายิ่งใหญ่ ทรงอุดมด้วยรักมั่น
ให้เราลองว่าจิตใจข้าอีกรอบหนึ่ง
จิตใจข้า ถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน ทรงอภัยเสมอทรงช่วยให้พ้นบาป รักษา โรคร้ายให้หายสิ้นไป
จิตใจข้า
จิตใจข้า ถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน ทรงสำแดงความรักกรุณายิ่งใหญ่ ทรงอุดมด้วยรัก
เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด
เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระเจ้าล้ำลึกมากกว่านั้น ไม่ว่าเรา จะผิดบาปเท่าใด ให้อภัยมากมายดุจดังขอบฟ้า ไกล พระบิดาทรงรักและเมตตา ประทานพระคุณพระพรบริบูรณ์ พระองค์เป็น พระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลา วันนี้และ
เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลก
เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระเจ้าล้ำลึกมากกว่านั้น ไม่ว่าเรา จะผิดบาปเท่าใด ให้อภัยมากมายเปรียบดังขอบฟ้าห่างไกล
พระบิดา
พระบิดาทรงรักและเมตตา ประทานพระคุณพระพรบริบูรณ์ พระองค์เป็น พระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลา วันนี้และนิ
พระองค์เป็นพระเจ้าผู้สูงสุด
พระองค์เป็น พระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลา วันนี้และนิรันดร์